จังชอบไปร้านทเวนตี้ป่ะ ชอบไหม
ชอบ
ชอบ แล้วก็จังไปทเวนตี้ก็จังซื้ออะไร
ดูมัน
ซื้อดินน้ำมันแล้วจังซื้ออะไรอีก
อุบาจี
ซื้อระบายสี แล้วจังซื้ออะไรอีก ซื้ออะไรอีก
ดูดู
ซื้อสติกเกอร์
ดูจีจี
สติกเกอร์คิตตี้ด้วย แล้วก็กระจังมีตังเปล่า
ตังมีตัง
มีตังมีกี่บาท
ตังมีบัว
อืม
ตัง
แล้วก็อาจารย์เอาตังค์ที่ไหนอะ
ตังมีบัว
ที่หมออะไร
ลอยบุญ
ที่หมอวิบูลย์แล้วหมอวิบูลย์จะให้กระจังเหรอ อืมให้ไหมหมอวิบูลย์ให้ไหมให้
ให้
กระจังไม่ขอตังค์มาล่ะ มามีตังค์ปะ อืมมามีตังค์ปะ ตอบก่อน มามี มามีตังค์ แล้วแม่มีตังค์ปะ แม่นัทมีตังค์ปะ ตังอย่าแย่งดิแม่นัทมีตังค์เปล่าตอบก่อน แม่นัทมีตังค์เปล่า